ขออำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก จงดลบันดาลให้ผู้ที่ได้ฟังบทสวดนี้ มีจิตใจสะอาด สว่าง สงบ ขอให้ทุกความทุกข์คลายตัว ทุกความคิดติดขัดจงมลายหาย เปิดทางชีวิตให้กว้างใหญ่ดังมหาสมุทร ขอให้ประตูโชคลาภเปิดออกทุกทิศทุกทาง ไม่ว่าจะหวังเรื่องงาน การเงิน การเจรจา หรือการเสี่ยงโชค ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จโดยง่าย ขอให้เงินทองไหลมาเทมา ไม่ขาดสายดังสายน้ำแห่งบุญ ขอให้มีคนเมตตา มีงาน มีรายได้ มีช่องทางใหม่ ขอให้ท่านได้รับทรัพย์โดยไม่คาดคิด เจอแต่เรื่องดีๆที่น่ายินดีในแต่ละวัน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพร ให้ท่านพ้นภัย พ้นเคราะห์ มีสุขภาพแข็งแรง มีโชคลาภ มีความสุขทั้งกายและใจ หากมีอุปสรรคขอให้ผ่านพ้นอย่างราบรื่น หากมีความกลัว ขอให้มีสติเป็นเกราะ หากท้อแท้ ขอให้พลังแห่งศรัทธานี้ช่วยหนุนให้ท่านลุกขึ้นใหม่อีกครั้ง ขอให้แสงแห่งโชคดีส่องทางให้กับชีวิตของท่าน แม้ทางข้างหน้าจะมืดมน ขอให้ความหวังยังคงสว่างไสว ขอให้ท่านเป็นคนที่ใครๆก็รัก ขอให้เงินไม่ขาดมือ ขอให้ชีวิตเรียบง่ายแต่มั่นคง จงมีศรัทธาในคำที่กำลังจะสวด จงตั้งจิตอย่างแน่วแน่ และเปิดใจให้กว้าง ขอเชิญตั้งใจฟังและสวดตามจากหัวใจ กับคาถาเรียกโชค เงินทองไหลมาเทมา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันต์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ปุญญปรมีวเสนะ ลาภโชติปวัตตติ ด้วยอำนาจแห่งบุญบารมี โชคลาภจงส่องแสงมาถึงข้าพระเจ้า ธนะสังปัตติ สัมปัตโตเม ชโยโหตุ สัพพทา ขอความมั่งคั่ง ความสำเร็จและชัยชนะ จงมีแก่ข้าพระเจ้าทุกเมื่อ อจินตยะโภคะลาภา มะยังลาภังละภามะเสมะ ขอให้ทรัพย์ล้ำค่าที่เกินคาดคิดจงมาสู่ข้าพระเจ้าโดยเร็ว สัพพทนังอนุกัมปมา สัพพสิทธิภวันตุเม ขอทรัพย์อันมีเมตตาและความสำเร็จทั้งปวงจงเกิดแก่ข้าพระเจ้า โภคะลาโภ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอโชคทรัพย์อันยิ่งใหญ่จงบังเกิดแก่ข้าพระเจ้า มหาปุญโญ มหาลาภัง อุปชตุเมมนิสา ขอผลบุญอันยิ่งใหญ่นำพาโชคลาภมาสู่ข้าพระเจ้าโดยถาวร อิโตวาหะริโตวา ลาภังอาคันชันตุเม ไม่ว่าโชคลาภจะอยู่แห่งใด ขอจงมาสู่ข้าพระเจ้า สัพพทิสาสมิงวจนังเม สมิทธิโหตุ ขอคำพูดของข้าพระเจ้าจงเป็นสิริมงคลในทุกทิศทาง ธนลาโภ นปริหายติ ขอให้ทรัพย์ที่ได้รับจงอย่ารั่วไหลหรือเสื่อมถอย สัพพะอุปัทวาปหีนาโหนตุ ขอให้สิ่งอัปมงคลทั้งหลายจงพินาศจากข้าพระเจ้า ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรมานมุตตโม ขอข้าพระเจ้าจงเป็นที่รักแห่งเทวดา มนุษย์และพรหมผู้ประเสริฐ ศรัทธาวิริยะปัญญา ลาภภาวนาโสถิภวันตุเม ขอศรัทธา ความเพียร ปัญญา และโชคลาภจงเป็นสิริมงคลแก่ข้าพระเจ้า ลาภลาภังมหาโภคัง อภิลาภังปวัตตตุ ขอให้โชคใหญ่ ทรัพย์ใหญ่จงไหลมาโดยไม่ขาดสาย สัพพสุขขัง สัพพลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม ขอให้ความสุข โชคลาภ และความสำเร็จทั้งปวง จงมีแก่ข้าพระเจ้าเทอญ ปุญญปรมีวเสนะ ลาภโชติปวัตตติ ด้วยอำนาจแห่งบุญบารมี โชคลาภจงส่องแสงมาถึงข้าพระเจ้า ธนะสังปัตติ สัมปัตโตเม ชโยโหตุ สัพพทา ขอความมั่งคั่ง ความสำเร็จและชัยชนะ จงมีแก่ข้าพระเจ้าทุกเมื่อ อจินตยะโภคะลาภา มะยังลาภังละภามะเสมะ ขอให้ทรัพย์ล้ำค่าที่เกินคาดคิดจงมาสู่ข้าพระเจ้าโดยเร็ว สัพพทนังอนุกัมปมา สัพพสิทธิภวันตุเม ขอทรัพย์อันมีเมตตาและความสำเร็จทั้งปวงจงเกิดแก่ข้าพระเจ้า โภคะลาโภ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอโชคทรัพย์อันยิ่งใหญ่จงบังเกิดแก่ข้าพระเจ้า มหาปุญโญ มหาลาภัง อุปชตุเมมะนิสา ขอผลบุญอันยิ่งใหญ่นำพาโชคลาภมาสู่ข้าพเจ้าโดยถาวร อิโตวาหะริโตวา ลาภังอาคันชันตุเม ไม่ว่าโชคลาภจะอยู่แห่งใด ขอจงมาสู่ข้าพระเจ้า สัพพทิสาสมิงวจนังเม สมิทธิโหตุ ขอคำพูดของข้าพระเจ้าจงเป็นสิริมงคลในทุกทิศทาง ธนลาโภ นปริหายติ ขอให้ทรัพย์ที่ได้รับจงอย่ารั่วไหลหรือเสื่อมถอย สัพพะอุปัทวาปหีนาโหนตุ ขอให้สิ่งอัปมงคลทั้งหลายจงพินาศจากข้าพระเจ้า ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรมานมุตตโม ขอข้าพระเจ้าจงเป็นที่รักแห่งเทวดา มนุษย์และพรหมผู้ประเสริฐ ศรัทธาวิริยะปัญญา ลาภภาวนาโสถิภวันตุเม ขอศรัทธา ความเพียร ปัญญา และโชคลาภจงเป็นสิริมงคลแก่ข้าพระเจ้า ลาภลาภังมหาโภคัง อภิลาภังปวัตตตุ ขอให้โชคใหญ่ ทรัพย์ใหญ่จงไหลมาโดยไม่ขาดสาย สัพพสุขัง สัพพลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม ขอให้ความสุข โชคลาภ และความสำเร็จทั้งปวง จงมีแก่ข้าพระเจ้าเทอญ ปุญญปรมีวเสนะ ลาภโชติปวัตตติ ด้วยอำนาจแห่งบุญบารมี โชคลาภจงส่องแสงมาถึงข้าพระเจ้า ธนสังปัตติ สัมปัตโตเม ชโยโหตุ สัพพทา ขอความมั่งคั่ง ความสำเร็จและชัยชนะ จงมีแก่ข้าพระเจ้าทุกเมื่อ อจินตยะโภคะลาภา มะยังลาภังละภามะเสมะ ขอให้ทรัพย์ล้ำค่าที่เกินคาดคิดจงมาสู่ข้าพระเจ้าโดยเร็ว สัพพทนังอนุกัมปมา สัพพสิทธิภวันตุเม ขอทรัพย์อันมีเมตตาและความสำเร็จทั้งปวงจงเกิดแก่ข้าพระเจ้า โภคะลาโภ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอโชคทรัพย์อันยิ่งใหญ่จงบังเกิดแก่ข้าพระเจ้า มหาปุญโญ มหาลาภัง อุปชตุเมมะนิสา ขอผลบุญอันยิ่งใหญ่นำพาโชคลาภมาสู่ข้าพระเจ้าโดยถาวร อิโตวาหะริโตวา ลาภังอาคันชันตุเม ไม่ว่าโชคลาภจะอยู่แห่งใด ขอจงมาสู่ข้าพระเจ้า สัพพทิสาสมิงวจนังเม สมิทธิโหตุ ขอคำพูดของข้าพระเจ้าจงเป็นสิริมงคลในทุกทิศทาง ธนลาโภ นปริหายติ ขอให้ทรัพย์ที่ได้รับจงอย่ารั่วไหลหรือเสื่อมถอย สัพพะอุปัทวาปหีนาโหนตุ ขอให้สิ่งอัปมงคลทั้งหลายจงพินาศจากข้าพระเจ้า ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรมานมุตตโม ขอข้าพระเจ้าจงเป็นที่รักแห่งเทวดา มนุษย์และพรหมผู้ประเสริฐ ศรัทธาวิริยะปัญญา ลาภภาวนาโสถิภวันตุเม ขอศรัทธา ความเพียร ปัญญา และโชคลาภจงเป็นสิริมงคลแก่ข้าพระเจ้า ลาภลาภังมหาโภคัง อภิลาภังปวัตตตุ ขอให้โชคใหญ่ ทรัพย์ใหญ่จงไหลมาโดยไม่ขาดสาย สัพพสุขขัง สัพพลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม ขอให้ความสุข โชคลาภ และความสำเร็จทั้งปวง จงมีแก่ข้าพระเจ้าเทอญ ปุญญปรมีวเสนะ ลาภโชติปวัตตติ ด้วยอำนาจแห่งบุญบารมี โชคลาภจงส่องแสงมาถึงข้าพระเจ้า ธนสังปัตติ สัมปัตโตเม ชโยโหตุ สัพพทา ขอความมั่งคั่ง ความสำเร็จและชัยชนะ จงมีแก่ข้าพระเจ้าทุกเมื่อ อจินตยะโภคะลาภา มะยังลาภังละภามะเสมะ ขอให้ทรัพย์ล้ำค่าที่เกินคาดคิดจงมาสู่ข้าพระเจ้าโดยเร็ว สัพพทนังอนุกัมปมา สัพพสิทธิภวันตุเม ขอทรัพย์อันมีเมตตาและความสำเร็จทั้งปวงจงเกิดแก่ข้าพระเจ้า โภคะลาโภ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอโชคทรัพย์อันยิ่งใหญ่จงบังเกิดแก่ข้าพระเจ้า มหาปุญโญ มหาลาภัง อุปชตุเมมนิสา ขอผลบุญอันยิ่งใหญ่นำพาโชคลาภมาสู่ข้าพระเจ้าโดยถาวร อิโตวาหะริโตวา ลาภังอาคันชันตุเม ไม่ว่าโชคลาภจะอยู่แห่งใด ขอจงมาสู่ข้าพระเจ้า สัพพทิสาสมิงวจนังเม สมิทธิโหตุ ขอคำพูดของข้าพระเจ้าจงเป็นสิริมงคลในทุกทิศทาง ธนลาโภ นปริหายติ ขอให้ทรัพย์ที่ได้รับจงอย่ารั่วไหลหรือเสื่อมถอย สัพพะอุปัทวาปหินาโหนตุ ขอให้สิ่งอัปมงคลทั้งหลายจงพินาศจากข้าพระเจ้า ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรมานมุตตโม ขอข้าพระเจ้าจงเป็นที่รักแห่งเทวดา มนุษย์และพรหมผู้ประเสริฐ ศรัทธาวิริยะปัญญา ลาภภาวนาโสถิภวันตุเม ขอศรัทธา ความเพียร ปัญญา และโชคลาภจงเป็นสิริมงคลแก่ข้าพระเจ้า ลาภลาภังมหาโภคัง อภิลาภังปวัตตตุ ขอให้โชคใหญ่ ทรัพย์ใหญ่จงไหลมาโดยไม่ขาดสาย สัพพสุขัง สัพพลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม ขอให้ความสุข โชคลาภ และความสำเร็จทั้งปวง จงมีแก่ข้าพระเจ้าเทอญ ปุญญปรมีวเสนะ ลาภโชติปวัตตติ ด้วยอำนาจแห่งบุญบารมี โชคลาภจงส่องแสงมาถึงข้าพระเจ้า ธนะสังปัตติ สัมปัตโตเม ชโยโหตุ สัพพทา ขอความมั่งคั่ง ความสำเร็จและชัยชนะ จงมีแก่ข้าพระเจ้าทุกเมื่อ อจินตยะโภคะลาภา มะยังลาภังละพามะเสมะ ขอให้ทรัพย์ล้ำค่าที่เกินคาดคิดจงมาสู่ข้าพระเจ้าโดยเร็ว สัพพทนังอนุกัมปมา สัพพสิทธิภวันตุเม ขอทรัพย์อันมีเมตตาและความสำเร็จทั้งปวงจงเกิดแก่ข้าพระเจ้า โภคะลาโภ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอโชคทรัพย์อันยิ่งใหญ่จงบังเกิดแก่ข้าพระเจ้า มหาปุญโญ มหาลาภัง อุปชตุเมมะนิสา ขอผลบุญอันยิ่งใหญ่นำพาโชคลาภมาสู่ข้าพระเจ้าโดยถาวร อิโตวาหะริโตวา ลาภังอาคันชันตุเม ไม่ว่าโชคลาภจะอยู่แห่งใด ขอจงมาสู่ข้าพระเจ้า สัพพทิสาสมิงวจนังเม สมิทธิโหตุ ขอคำพูดของข้าพระเจ้าจงเป็นสิริมงคลในทุกทิศทาง ธนลาโภ นปริหายติ ขอให้ทรัพย์ที่ได้รับจงอย่ารั่วไหลหรือเสื่อมถอย สัพพะอุปัทวาปหีนาโหนตุ ขอให้สิ่งอัปมงคลทั้งหลายจงพินาศจากข้าพระเจ้า ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรมานมุตตโม ขอข้าพระเจ้าจงเป็นที่รักแห่งเทวดา มนุษย์และพรหมผู้ประเสริฐ สัทธาวิริยะปัญญา ลาภภาวนาโสถิภวันตุเม ขอศรัทธา ความเพียร ปัญญา และโชคลาภจงเป็นสิริมงคลแก่ข้าพระเจ้า ลาภลาภังมหาโภคัง อภิลาภังปวัตตตุ ขอให้โชคใหญ่ ทรัพย์ใหญ่จงไหลมาโดยไม่ขาดสาย สัพพสุขัง สัพพลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม ขอให้ความสุข โชคลาภ และความสำเร็จทั้งปวง จงมีแก่ข้าพระเจ้าเทอญ ปุญญปรมีวเสนะ ลาภโชติปวัตตติ ด้วยอำนาจแห่งบุญบารมี โชคลาภจงส่องแสงมาถึงข้าพระเจ้า ธนะสังปัตติ สัมปัตโตเม ชโยโหตุ สัพพทา ขอความมั่งคั่ง ความสำเร็จและชัยชนะ จงมีแก่ข้าพระเจ้าทุกเมื่อ อจินตยะโภคะลาภา มะยังลาภังละภามะเสมะ ขอให้ทรัพย์ล้ำค่าที่เกินคาดคิดจงมาสู่ข้าพระเจ้าโดยเร็ว สัพพทนังอนุกัมปมา สัพพสิทธิภวันตุเม ขอทรัพย์อันมีเมตตาและความสำเร็จทั้งปวงจงเกิดแก่ข้าพระเจ้า โภคะลาโภ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอโชคทรัพย์อันยิ่งใหญ่จงบังเกิดแก่ข้าพระเจ้า มหาปุญโญ มหาลาภัง อุปชตุเมมะนิสา ขอผลบุญอันยิ่งใหญ่นำพาโชคลาภมาสู่ข้าพระเจ้าโดยถาวร อิโตวาหะริโตวา ลาภังอาคันชันตุเม ไม่ว่าโชคลาภจะอยู่แห่งใด ขอจงมาสู่ข้าพระเจ้า สัพพทิสาสมิงวจนังเม สมิทธิโหตุ ขอคำพูดของข้าพระเจ้าจงเป็นสิริมงคลในทุกทิศทาง ธนลาโภ นปริหายติ ขอให้ทรัพย์ที่ได้รับจงอย่ารั่วไหลหรือเสื่อมถอย สัพพะอุปัทวาปหีนาโหนตุ ขอให้สิ่งอัปมงคลทั้งหลายจงพินาศจากข้าพระเจ้า ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรมานมุตตโม ขอข้าพระเจ้าจงเป็นที่รักแห่งเทวดา มนุษย์และพรหมผู้ประเสริฐ ศรัทธาวิริยะปัญญา ลาภภาวนาโสถิภวันตุเม ขอศรัทธา ความเพียร ปัญญา และโชคลาภจงเป็นสิริมงคลแก่ข้าพระเจ้า ลาภลาพังมหาโภคัง อภิลาพังปวัตตตุ ขอให้โชคใหญ่ ทรัพย์ใหญ่จงไหลมาโดยไม่ขาดสาย สัพพสุขขังสัพพลาพัง สัพพสิทธิภวันตุเม ขอให้ความสุข โชคลาภ และความสำเร็จทั้งปวง จงมีแก่ข้าพระเจ้าเทอญ ปุญญปรมีวเสนะ ลาภโชติปวัตติ ด้วยอำนาจแห่งบุญบารมี โชคลาภจงส่องแสงมาถึงข้าพระเจ้า ธนสังปัตติสัมปัตโตเม ชโยโหตุสัพพทา ขอความมั่งคั่ง ความสำเร็จและชัยชนะ จงมีแก่ข้าพระเจ้าทุกเมื่อ อจินตยโภคะลาภา มะยังลาพังละพามะเสมะ ขอให้ทรัพย์ล้ำค่าที่เกินคาดคิดจงมาสู่ข้าพระเจ้าโดยเร็ว สัพพทนังอนุกัมปมา สัพพสิทธิภวันตุเม ขอทรัพย์อันมีเมตตาและความสำเร็จทั้งปวงจงเกิดแก่ข้าพระเจ้า โภคะลาโภ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอโชคทรัพย์อันยิ่งใหญ่จงบังเกิดแก่ข้าพระเจ้า มหาปุญโญ มหาลาภัง อุปชตุเมมนิสา ขอผลบุญอันยิ่งใหญ่นำพาโชคลาภมาสู่ข้าพระเจ้าโดยถาวร อิโตวาหะริโตวา ลาภังอาคันชันตุเม ไม่ว่าโชคลาภจะอยู่แห่งใด ขอจงมาสู่ข้าพระเจ้า สัพพทิสาสมิงวจนังเม สมิทธิโหตุ ขอคำพูดของข้าพระเจ้าจงเป็นสิริมงคลในทุกทิศทาง ธนลาโภ นปริหายติ ขอให้ทรัพย์ที่ได้รับจงอย่ารั่วไหลหรือเสื่อมถอย สัพพะอุปัทวาปหีนาโหนตุ ขอให้สิ่งอัปมงคลทั้งหลายจงพินาศจากข้าพระเจ้า ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรมานมุตตโม ขอข้าพระเจ้าจงเป็นที่รักแห่งเทวดา มนุษย์และพรหมผู้ประเสริฐ ศรัทธาวิริยะปัญญา ลาภภาวนาโสถิภวันตุเม ขอศรัทธา ความเพียร ปัญญา และโชคลาภจงเป็นสิริมงคลแก่ข้าพระเจ้า ลาภลาภังมหาโภคัง อภิลาภังปวัตตตุ ขอให้โชคใหญ่ ทรัพย์ใหญ่จงไหลมาโดยไม่ขาดสาย สัพพสุขขังสัพพลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม ขอให้ความสุข โชคลาภ และความสำเร็จทั้งปวง จงมีแก่ข้าพระเจ้าเทอญ ปุญญปรมีวเสนะ ลาภโชติปวัตติ ด้วยอำนาจแห่งบุญบารมี โชคลาภจงส่องแสงมาถึงข้าพระเจ้า ธนะสังปัตติสัมปัตโตเม ชโยโหตุสัพพทา ขอความมั่งคั่ง ความสำเร็จและชัยชนะ จงมีแก่ข้าพระเจ้าทุกเมื่อ อจินตยโภคะลาภา มะยังลาภังละภามะเสมะ ขอให้ทรัพย์ล้ำค่าที่เกินคาดคิดจงมาสู่ข้าพระเจ้าโดยเร็ว สัพพทนังอนุกัมปมา สัพพสิทธิภวันตุเม ขอทรัพย์อันมีเมตตาและความสำเร็จทั้งปวงจงเกิดแก่ข้าพระเจ้า โภคะลาโภ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอโชคทรัพย์อันยิ่งใหญ่จงบังเกิดแก่ข้าพระเจ้า มหาปุญโญ มหาลาภัง อุปชตุเมมนิสา ขอผลบุญอันยิ่งใหญ่นำพาโชคลาภมาสู่ข้าพระเจ้าโดยถาวร อิโตวาหะริโตวา ลาภังอาคันชันตุเม ไม่ว่าโชคลาภจะอยู่แห่งใด ขอจงมาสู่ข้าพระเจ้า สัพพทิสาสมิงวจนังเม สมิทธิโหตุ ขอคำพูดของข้าพระเจ้าจงเป็นสิริมงคลในทุกทิศทาง ธนลาโภ นปริหายติ ขอให้ทรัพย์ที่ได้รับจงอย่ารั่วไหลหรือเสื่อมถอย สัพพะอุปัทวาปหีนาโหนตุ ขอให้สิ่งอัปมงคลทั้งหลายจงพินาศจากข้าพระเจ้า ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรามานมุตตโม ขอข้าพระเจ้าจงเป็นที่รักแห่งเทวดา มนุษย์และพรหมผู้ประเสริฐ สัทธาวิริยะปัญญา ลาภภาวนาโสถิภวันตุเม ขอศรัทธา ความเพียร ปัญญา และโชคลาภจงเป็นสิริมงคลแก่ข้าพระเจ้า ลาภลาภังมหาโภคัง อภิลาภังปวัตตตุ ขอให้โชคใหญ่ ทรัพย์ใหญ่จงไหลมาโดยไม่ขาดสาย สัพพสุขัง สัพพลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม ขอให้ความสุข โชคลาภ และความสำเร็จทั้งปวง จงมีแก่ข้าพระเจ้าเทอญ ปุญญปรมีวเสนะ ลาภโชติปวัตติ ด้วยอำนาจแห่งบุญบารมี โชคลาภจงส่องแสงมาถึงข้าพระเจ้า ธนะสังปัตติ สัมปัตโตเม ชโยโหตุสัพพทา ขอความมั่งคั่ง ความสำเร็จและชัยชนะ จงมีแก่ข้าพระเจ้าทุกเมื่อ อจินตยะโภคะลาภา มะยังลาพังละพามะเสมะ ขอให้ทรัพย์ล้ำค่าที่เกินคาดคิดจงมาสู่ข้าพระเจ้าโดยเร็ว สัพพทนังอนุกัมปมา สัพพสิทธิภวันตุเม ขอทรัพย์อันมีเมตตาและความสำเร็จทั้งปวงจงเกิดแก่ข้าพระเจ้า โภคะลาโภ มหาลาโภ ภวันตุเม ขอโชคทรัพย์อันยิ่งใหญ่จงบังเกิดแก่ข้าพระเจ้า มหาปุญโญ มหาลาภัง อุปชตุเมมะนิสา ขอผลบุญอันยิ่งใหญ่นำพาโชคลาภมาสู่ข้าพระเจ้าโดยถาวร อิโตวาหะริโตวา ลาภังอาคันชันตุเม ไม่ว่าโชคลาภจะอยู่แห่งใด ขอจงมาสู่ข้าพระเจ้า สัพพทิสาสมิงวจนังเม สมิทธิโหตุ ขอคำพูดของข้าพระเจ้าจงเป็นสิริมงคลในทุกทิศทาง ธนลาโภ นปริหายติ ขอให้ทรัพย์ที่ได้รับจงอย่ารั่วไหลหรือเสื่อมถอย สัพพะอุปัทวาปหีนาโหนตุ ขอให้สิ่งอัปมงคลทั้งหลายจงพินาศจากข้าพระเจ้า ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรมานมุตตโม ขอข้าพระเจ้าจงเป็นที่รักแห่งเทวดา มนุษย์และพรหมผู้ประเสริฐ ศรัทธาวิริยะปัญญา ลาภภาวนาโสถิภวันตุเม ขอศรัทธา ความเพียร ปัญญา และโชคลาภจงเป็นสิริมงคลแก่ข้าพระเจ้า ลาภลาภังมหาโภคัง อภิลาภังปวัตตตุ ขอให้โชคใหญ่ ทรัพย์ใหญ่จงไหลมาโดยไม่ขาดสาย สัพพสุขขัง สัพพลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม ขอให้ความสุข โชคลาภ และความสำเร็จทั้งปวง จงมีแก่ข้าพระเจ้าเทอญ